สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของอาจารย์มด Channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงชะตานะคะ ของชาวราศีเมถุนที่เกิดในวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบหก กรกฎาคมนะคะ กับชีวิตในด้านต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักและสุขภาพของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และอย่าลืมนะคะว่าการดูดวงนี้เป็นการดูแบบมุมกว้างนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกใจหรือว่าตรงใจทุกคนได้นะคะ ถ้าอยากให้ถูกใจหรือว่าตรงใจมันก็ต้องเป็นดวงเฉพาะบุคคลนะคะ ก็สามารถติดต่อทักทายมาดูแบบส่วนตัวจะดีกว่านะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยฟังกันเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นไกด์ไลน์นะคะ ให้กับตัวเองในการใช้ชีวิตนะคะ และสามารถที่จะสร้างโอกาสให้ตัวเองเนี่ยไปสู่เป้าหมายได้ ไปค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เราไปดูในเรื่องของการงานก่อนละกันนะคะการทำงานช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่จะตกอยู่ในสภาวะที่จะถูกจำกัดพื้นที่หรือว่าถูกควบคุมรูปแบบการทำงาน จนไม่มีอิสระอย่างเต็มที่กับการทำงานของตัวเองค่ะ ทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยรู้สึกห่อเหี่ยวไม่มีอารมณ์ที่จะทำงาน ให้ระวังว่าการกดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ และก็กลัวที่ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาจะส่งผลทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่ทางการทำงานได้นะจ๊ะ ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าช่วงนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยต้องมีความสุขแล้วก็ต้องมีความรู้สึกอินกับงานที่ทำ ต้องมีไฟต้อง active ให้กับการทำงานให้มากๆนะคะ เรื่องอะไรที่มองข้ามได้ก็ควรมองข้ามไปค่ะ อย่าไปมัวจมอยู่กับอดีตหรือว่าจมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆกับปัญหาที่มีเข้ามานะคะ แต่ให้พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เข้ามานะ แล้วมองมันไปข้างหน้าพร้อมๆกับการปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้ศักยภาพการทำงานของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นยิ่งกว่าที่ผ่านมานะ เท่านี้เนี่ยการทำงานก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี สามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่ทางการทำงานได้แล้วค่ะต่อมานะคะในด้านของการเงินช่วงนี้นะคะ จะมีความคล่องมือที่ดีค่ะ มีใช้จ่ายอย่างไม่ติดขัด จะมีรายจ่ายที่ต้องปกปิดหรือว่าการช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองให้กับใครบางคนแบบลับๆเข้ามานะคะ หรือการหยิบยืมแบบแอบๆ ช่วงนี้ถ้าไม่อยากมีปัญหาการเงินติดขัดเนี่ยก็อยากให้ระวังเรื่องของกิเลสจากความอยากได้นู่นได้นี่ อยากทำนู่นอยากทำนี่ และการใช้จ่ายเพื่อสนองความสุขมากกว่าความจำเป็นนะ ดังนั้นแนะนำว่าต้องไม่ใช้จ่ายตามใจอยากนะช่วงนี้ ต้องไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย จะใช้จ่ายอะไรช่วงนี้ก็ต้องมองไปที่ความจำเป็นเป็นหลัก วางแผนการเงินให้ดี และไม่จำเป็นก็อย่ารับเอาทุกอย่างนะคะ มาเป็นภาระคนเดียว หรืออย่าสร้างภาระหนี้สินเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงนี้ เท่านี้นะคะก็จะเป็นแผนการรับมือกับปัญหาหรือว่าเป็นการดูแลจัดการการเงินที่ดีที่สุดที่จะไม่ทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีปัญหาการเงินติดขัดนะคะต่อมาเรามาดูในด้านของความรักกันบ้าง เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลย ความรักเนี่ยถ้าอยากมีแฟน ช่วงนี้ก็ต้องไม่ปิดกั้นตัวเอง แต่ต้องเปิดใจและเปิดโอกาสให้กับคนรอบตัวที่เข้ามาให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ให้ตัวเองเนี่ยได้ลองคบลองพูดคุยกับคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ หรือว่าสังคมใหม่ๆ อย่าเอาแต่อยู่ในโลกส่วนตัว แต่ต้องรู้จักให้ความสนใจใส่ใจคนรอบตัวบ้างอะไรบ้าง เท่านี้นะคะ ชาวราศีเมถุนก็จะมีความรักเข้ามามากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่และการวางตัวที่ดีมีความใส่ใจให้กับการคอยดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ และมีความมั่นใจในตัวเองว่าเราเนี่ยก็มีดีในแบบของเรา ก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามา และสิ่งที่อยากให้ระวังคือการเข้าไปอยู่ในความรักที่ใช้เงิน หรือผลประโยชน์แลกเปลี่ยนเพื่อแลกกับความพึงพอใจของกันและกัน จะนำพาให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยไปเจอความรักที่ไม่ดีหรือคนที่ไม่ดีในช่วงนี้นะจ๊ะส่วนคนมีคู่หรือว่ามีคนคบหาดูใจอยู่ ความสัมพันธ์ความรักเนี่ยระหว่างชาวราศีเมถุนกับคนรักช่วงนี้จะไปกันได้ด้วยดีอย่างมีความสุข อะไรอะไรก็ดูจะไปได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว หรือหากคุณกำลังรอข่าวดีเรื่องการมีลูกอยู่ ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่อาจจะได้รับข่าวดีค่ะ เกี่ยวกับสมาชิกใหม่ที่จะเกิดขึ้นเข้ามา เพิ่มในครอบครัวก็ได้นะ ส่วนในด้านของสุขภาพกันบ้างนะคะโดยรวมเนี่ยอาจารย์มองว่าแข็งแรงดีนะ ถ้าใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอ คอยใส่ใจกับการดูแลตัวเองอยู่ตลอด และจัดระเบียบชีวิตได้อย่างสมดุล เช่น นอนหลับเพียงพอ กินอิ่มอย่างพอดี ออกกำลังกายอย่างพอดี รวมไปถึงการคิดมากอย่างพอดีด้วยนะจ๊ะ จัดสรรแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้กับตัวเอง เท่านี้นะคะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง โอกาสที่จะมีปัญหาให้เจ็บป่วยในช่วงนี้ก็จะไม่มีจ้า สำหรับชาวราศีตุลที่เกิดในช่วงวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายนกันบ้างนะคะ ว่าชีวิตในด้านต่างๆในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตช่วงนี้จะเป็นอย่างไร แล้วมีอะไรที่ชาวราศีตุลต้องระวัง เรามาดูในด้านของการทำงานกันก่อนเลยนะคะสำหรับพนักงานบริษัททั่วไปนะคะ หรือว่ามีรายได้ประจำการทำงานช่วงนี้ดีจะได้อยู่กับงานที่ชอบและจะเป็นที่รักที่ไว้วางใจของผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน และการมีความสุขให้กับงานที่ทำ คอยดูแลเอาใจใส่งานนะคะ และมีมิตรไมตรีที่ดีให้กับลูกน้อง และเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ จะทำให้การทำงานมีความก้าวหน้าเติบโตไปในทิศทางที่ดีอย่างราบรื่นค่ะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้ธุรกิจจะไปได้ด้วยดี มียอดขายแล้วก็ลูกค้าเข้ามามากขึ้น จากการให้การบริการลูกค้าที่ดีอยู่ตลอดนะคะ คอยดูแลลูกค้าอย่างใส่ใจอย่างเสมอต้นแล้วก็เสมอปลาย ทั้งก่อนและหลังการขายอยู่เสมอ จนลูกค้าเนี่ยรู้สึกประทับใจ ในช่วงนี้นะคะ ธุรกิจด้านการบริการหรือว่าการเซอร์วิสต่างๆเนี่ยจะไปได้ดีค่ะ แต่ให้ระวังนะคะว่าการเริ่มต้นมองหาอะไรใหม่ๆทำ ซึ่งถ้าคุณไม่มีความรู้ความเข้าใจมันดีพอ และไม่ได้มีความสุขที่จะทำมันเท่าไหร่ อารมณ์แบบว่าแค่อยากหาอะไรใหม่ๆทำ หรือทำแก้เบื่อแก้เซ็ง ก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเกิดความเสียหายแล้วก็ล้มเหลวได้ในภายหลังนะคะในด้านของการเงินช่วงนี้เนี่ยต้องให้ความสำคัญกับการดูแลจัดการการเงินให้ดี เพราะว่าการเงินเนี่ยจะไม่มีความคล่องมือที่ดีเท่าไหร่ค่ะ จะเจอปัญหาเรื่องหนี้สินรัดตัวที่ยังแก้ไขไม่ได้ และให้ระวังว่าจะโดนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่าโดนผูกมัดทางข้อสัญญาให้มีหนี้สินได้นะคะ ดังนั้นในช่วงนี้จะทำสัญญาหรือว่าทำธุรกรรมอะไรทางการเงินเนี่ยก็ต้องอ่านให้ดีอย่างละเอียด เรื่องเงินช่วงนี้อย่าไว้ใจให้ใครมาดูแลจัดการนอกจากตัวเอง ต้องคอยควบคุมดูแลจัดสรรการเงินเนี่ยให้ดีอยู่เรื่อยๆนะคะ ลดภาระรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป เก็บให้มากแล้วก็ใช้ให้น้อย และมองหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อให้ตัวเองมีรายได้อยู่เสมอและช่วงนี้นะคะ ควรงดให้ใครหยิบยืมเงิน หรือให้การช่วยเหลือทางเงินกับใครจะดีที่สุดค่ะ หากมีปัญหาการเงินนะคะ ก็ค่อยๆรวบรวมสติค่ะ แล้วก็ค่อยๆจัดการแก้ไขหนี้สินปัญหาที่มีอยู่นะคะ ไปทีละเรื่องทีละเรื่องไล่ตามความสำคัญไปก่อนนะคะ อันไหนที่ควรเร่งจ่ายก่อน ก็ให้จัดการอันนั้นก่อนนะคะ แล้วการเงินก็จะค่อยๆคลี่คลายยิ่งขึ้นเป็นไปได้เนี่ยก็อย่าพยายามสร้างภาระหนี้สินเข้ามาเพิ่มเติมในช่วงนี้จะดีที่สุดด้วยนะคะ เท่านี้นะคะ การเงินในช่วงนี้เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาให้ติดขัด และการเงินก็จะมีความคล่องมือที่ดีขึ้นได้ค่ะต่อมาเรามาดูในด้านความรักกันบ้างนะคะ สำหรับคนโสดก็ยังไม่มีใครเข้ามาขายขนมจีบให้ แต่ก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจอยู่นะ หรือว่าคนที่ชอบเข้ามา ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้หากคุณอยากมีความรัก หรือใครสักคนเข้ามาก็ต้องไม่ปิดกั้นตัวเองนะ แต่ต้องเปิดใจแสดงสถานะแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองที่ชัดเจนออกมา อารมณ์แบบว่าโซจีบได้อะไรประมาณนี้ และหากเจอคนที่ชอบที่ถูกใจเนี่ยต้องหาโอกาสค่ะที่จะเข้าไปทักทายพูดคุยอย่างเปิดเผยด้วยความจริงใจนะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ เท่านี้นะคะ ชาวราศีตุลก็จะมีโอกาสทางความรักเข้ามามากขึ้น และคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้มีสานสัมพันธ์กับคนที่คุณชอบด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเจอคนที่ชอบก็อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดมือนะ ส่วนความรักของคนมีคู่มีคนคบหาดูใจอยู่ ความรักเนี่ยจะมีความห่วงแหนกันและกันมากเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้แต่ก็อย่าห่วงกันมากจนเกินไปหรือว่าห่วงใยเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหากันได้ ห่วงแบบพอประมาณคอยดูแลห่วงใยเอาใจใส่อยู่ห่างๆ โดยที่เอ่อจะไม่ทำให้คนรักเนี่ยเขารู้สึกอึดอัดจนมากเกินไปจะดีกว่านะคะแล้วในช่วงนี้นะคะก็จะไม่มีปัญหาให้ต้องทะเลาะกันหรือว่าผิดใจกันนะคะ เป็นไปได้เนี่ยก็ต้องให้ความสนใจใส่ใจคนรักให้มาก ต้องทำให้คนรักเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษ เป็นคนสำคัญสำหรับคุณ และคอยดูแลรักษาน้ำใจกันอยู่เสมอนะ ก็จะเป็นแนวทางการดูแลความรักที่ดีที่สุดค่ะ ที่จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยราบรื่นไปได้ด้วยดีอย่างมีความสุขนะในด้านของสุขภาพเนี่ยให้ระวังการเจ็บป่วยจากการเดินหรืออุบัติเหตุทางรถทางถนน ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเองให้มากขึ้นนะ คอยควบคุมดูแลในทุกๆเรื่องให้ดี หากป่วยอยู่ก็ต้องดูแลตัวเอง ตามที่หมอแนะนำอย่างเคร่งครัด จะไปไหนมาไหนก็ต้องไม่ประมาท ระมัดระวังและมีสติอยู่เสมอ เท่านี้ก็จะไม่มีปัญหาสุขภาพในช่วงนี้นะคะ โอกาสที่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับคุณก็จะไม่มีค่ะสุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามแล้วก็กำลังใจที่มีให้กันมาจนถึงณตอนนี้นะคะ และอาจารย์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ในเรื่องของแนวทางการวางแผนชีวิต และเป็นการตั้งรับให้กับปัญหาที่จะเข้ามา เพื่อให้คุณผ่านพ้นอุปสรรค แล้วก็มีโอกาสทางความสำเร็จในด้านต่างๆ อย่างที่ตั้งใจได้นะคะวันนี้อาจารย์ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ ทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ด้วยนะ บ๊ายบาย